ไปเกวียนเนาะ
ไปเกวียนเจ้าค่ะ
ล่องเรือ
ลงเรือไปค่ะ
โลเรือ
ใช่
วิน่าครั้งสุดท้ายที่ข้าจำเจ้าได้เจ้ายังแบเบาะอยู่เลยแล้วเจ้ากลับมาก็กลายเป็นสาวงาม
สาวก้านโลกขึ้นมาเลย
เจ้านั่งเกวียนไปยาวนานเท่าไหร่หรือ เจ้าไปเรียนมาจากที่ใดนะ
บ้านข้าทำขายมาตั้งแต่ข้าเกิด บอกสิจ๊ะว่าแต่ละกลิ่นเป็นยังไงล่ะเจ้าคะพูดสิคะ ผู้ตาย
โอเค วันนี้ขอกลับไม่
ไม่ได้เจ้าค่ะต้องขายเป็นภาษาเดิมเจ้าค่ะ
มันพูดยังไงล่ะนี่ โอเคเรามีน้ำปรุงทั้งหมด6แบบนะเจ้าคะ6แบบซึ่งจะเป็นของผู้หญิงทั้งหมด4แบบ เอาของผู้หญิงหายไปไหน1อัน อ๋อ
โวยวายเป็นม้าตีโพยตี
อ่ะไข่จะใส่
เป็นม้าดีดกะโหลกเลย
พาย
เรานั่งสับกันหรือเปล่า ถ้านั่งเนี่ยอย่างนี้ของผู้หญิงเนี่ย
ไข่เขาเอามาใส่
เรามีทั้งหมด
มันไม่ได้ใส่ขนมครกอ่ะ
4สี ตามที่เห็น นะครับ สีม่วง
เอาแล้วเจ้าค่ะแป้งไม่กรอบ
เซ็กซี่ช่วงนั้นมีคำว่าเซ็กซี่ไหม
เอาแล้วเจ้าค่ะแป้งมันจะไม่กรอบ
ตอนนั้นมีคำว่าเซ็กซี่อ่ะ
หน้าจะไม่มี
เดี๋ยว
ฮะ
หน้าจะมี
ดูเสน่ห์มีเสน่ห์
อยากโยนนะเจ้าค่ะ
ดูมีเสน่ห์
นิดเดียว ล้นเหลือ
ครึ่งเดียว
ล้นเหลือ
ต่อเพศตรงข้าม
พอ
ถ้าใครเลือกสีม่วงของน้ำปรุงจะมีเสน่ห์ล้นเหลือ
ดูมีเสน่ห์
เดินไปที่ไหนมีแต่ผู้ชายแลตามอง และสามารถนำไปเที่ยวกลางคืนในวันนี้ได้
แป้งสุกก่อนค่อยเติมกะทิก็คิดอยู่
สุกแล้วเมื่อกี้
สุกกี่
ขอบมันไหม้แล้วเหลือแต่ตรงกลางแล้ว
ไม่กี่
แม่นางทำไมแม่นางพูดจารุนแรงแบบนี้ล่ะ
ก็คนดูเขาก็รู้คนดูเขาก็เห็น
แม่นางเรียน
แม่นางเอาตะเกียบมาก่อนไฟจะมอดแล้วเจ้าค่ะ
มาจากในวัง มาเรายังไปไม่ถึงไหนเลยวันนี้จะขายได้ไหมสีชมพู
ตกของ
จะทำ
แต่มันยังได้อยู่นะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยอย่า อัน
ไหม
ไม่แค่กูสตาร์ท
เดี๋ยว ปักขอ flash sale เลยปักเลยปัก ขอ flash sale เลยใครจะกดได้เลยราคาวันนี้ดี
โอ๊ยน่ากลัว
มาแล้ว
มากๆขอ flash sale เลยขอ flash sale เลย เจ้าทำฝาที่มาจาก
ฝรั่ง
ฝรั่งเศส
เกือบ
ตกพื้น เจ้ามีปัญญาชดใช้หรือไม่
มีหรอกเจ้าค่ะ บ่าวจะหาม้าหาช้างไม้นะเจ้าค่ะ
นะคะเหลือ199
ร้อย
ฮะ
เป็นทาสในเรือนเบี้ยไปจนวันตาย
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าไปเรียกไอ้ง้อมาช่วย
อันนี้เป็น
เป็น
กลิ่นที่มีความเสน่ห์
เจ้ามาจากยุคใดนี่
เหมือน มี พ่อหมอมาทำเสน่ห์
แม่นางเขาทะลุกระจกมา
กลิ่นนี้ช่างเย้ายวนนักมีความละมุนเหมือนสาวหวานที่อ่อนน้อมเป็นกุลสตรีไทย
แม่หญิงเก่งจริงๆ
อันนี้ กลิ่นน้ำปรุงนี้ให้ความรู้สึกที่เหมือนเราออกไปตอนเช้าแล้วได้สดชื่นนี้สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะออกไปคุยเรื่องงาน หรือว่าอยู่บ้านอยู่เรือน
อยู่เรือน ตัวนี้ อ่านว่าอะไรหรือ
อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
<laughs>
ภาษาฝรั่งอ่านไม่ออก
กลิ่นนี้ ภาษาฝรั่ง ตู้เหมาะกับการมาเล่นหนังอยุธยามากนะถ้ามีผู้กำกับอยู่นี้นะครับชวนตัวไปเล่นทีไม่ต้องซ้อมบทด้วยซ้ำกลิ่นนี้ เป็นกลิ่นของฝรั่งชื่อว่ากลิ่นนัว ถ้าใช้กลิ่นนี้ หญิงทั้งกรุงศรีจะมองแต่ท่านคนเดียว ส่วนกลิ่นนี้ เหมาะกับการออกไปขี่ม้า
ไปเจรจา
ยิงเรือ
ไปเจรจาการพูด
ไปขี่ม้า
ได้ไหม
ไปขี่ม้า
ไปขี่ม้า
ล่องเรือ โลสำเภา กลิ่นนี้ และ อย่างที่บอก
เติมไฟ
เรามีน้ำปรุงทั้งหมด6กลิ่น กดได้เลยกดได้เลย ทำอะไรหรือ
ไฟมันจะมอด
<laughs> ไปของเจ้าหรือ ถ้าจะได้มาสู่ขอแม่นางบุญบาปช่วยกดให้หน่อยเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้ มา
เยอะ
พ่อแม่เจ้า
ตอนนี้มาเยอะไปใช่ไหม
เรียกสินสอดเท่าไหร่หรือ
พันช่าง ทองพันช่าง
เราหนีไปด้วยกันได้หรือไม่
บอ
ขี่ม้าไปลงเรือไปเจ้าค่ะ
เราจะโลสำเภาไปด้วยกัน
หลังอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
อะไรไม่ได้
แป้งไม่น้อยไป
ไม่มันยังไม่ร้อนขอบมันยังไม่ร้อน
มันร้อนแล้วนี่ไง
ไฟมันมอดแล้ว
เราจะประกอบอาชีพนี้ในกรุงศรีดีจริงๆใช่ไหม
เราเปิดเป็นร้านจิ้มจุ่มเถอะ
แม่หญิง เราเปลี่ยนร้านดีไหม
หรือเราจะเอาไข่ที่เราเอาเราไปร้านจิ้มจุ่มเถอะ
ได้สัก 20 ออเดอร์เราก็จะย้ายร้าน
เดี๋ยวเราจะย้ายเป็นร้านจิ้มจุ่มละ
ช่วยเถอะเจ้าค่ะไม่ไหวแล้ว
ถ้าเรายังดื้อดันทุรังในการเปิดร้านขนมครกต่อไปเราอาจจะต้องอดมื้อกินมื้อกันทั้งคู่นะแม่นาง
หอมเร
แม่นางอาจจะไม่ได้ สุขสบายในบ้านหลังใหญ่อีกแล้ว
อันนี้มีเก็บตังค์ไหมคะ
โทษนะตอนนี้สุขสบายกี่โมง
เอออยู่บ้านไหนคะอันนี้
ข้าจะพูดภาษาอะไรก็ได้ข้ามาจากปัจจุบัน
ดูแม่นางนั่ง
แม่นาง มาแม่นางทะลุมา
แม่นางลืมสิ่งที่เรียนในรั้วในวังมาแล้วหรือ
เก่ง
ไม่เคยอยู่ในวังเลยอยู่แต่ในตามข้างทางตลอด
เก่ง
เวลา
แม่นางขายอีกที ขายอีกทียังไม่มีคนกดช่วยพวกเราเลย
เราจะยกมือ
ใจมันเหี้ยม
เจ๊ ตัว
ใจไม้ไส้ละกรรม
มีเก่งอยู่ข้างนอกคะ
กลิ่นนี้
ปู
ว่าฐานมันไม่มีแล้ว
มันมีนี่อยู่เดี๋ยว
กับกลิ่นนี้
เอาเตาเล็กมาใส่ตัวเนาะ
ผสมกัน รักหลงผูกจิตผูกใจผูกพันไม่รู้จะทำยังไงผูกไม่ไหวสองกลิ่น
รับมันนี่เหรอ เอาเหรอมันมีคนมาส่งของให้เดี๋ยวนะ
แล้วอีกสองกลิ่นล่ะ
เจ๊ก็อย่าเพิ่งใส่นะมือจะไหม้ก่อนเอาคุณป้าลงหน่อยจ้า
ห้องใหม่ดีกว่า
โอ้ย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้วันนี้ อ่ะอีกสองกลิ่นเป็นยังไงหรือ
สองกลิ่นนี้กลิ่นนี้หวานมากหอมหวานน่ารักถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเป็นผู้หญิงหวานที่พูดเพราะมาสุดๆส่วนตัวนี้สะอาดกลิ่นแบบผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้เพศไหนก็ใช้ได้ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด อันนี้น่ารักสดใสพลังบวกไม่เคยพูดหยาบไปสักคำ ตัวนี้ หอมแบบเซ็กซี่น่าค้นหาใครเซ็กซี่ต้องสีม่วง โอ้
ฟันไปไหม
นี่มัน อะไรนะ
นี่มันคือ
พันนะ
ไม่ได้นะพ่อ
พอ
วันนี้อุปกรณ์เราก็มาถึงที่เราจะทำการสะกดวิญญาณ ของ
ได้ไหมคะตั้งได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ว่าเอาออกมาออก
วางไว้งง
ไม่ได้มันจะได้สุกเข้าไปข้างในเลย
โอเค เอาวางเลยวาง
วางได้เลยค่ะได้แล้วค่ะ
เราเอาหม้อนี้มาสะกดวิญญาณใครเลย
ไม่แน่นอย่างนี้ค่ะ
ไม่เล่นอย่างนี้โอเค เราเอาหม้อดินมาทำไมหรือ
วันนี้มันจะมีจิ้มจุ่มทำไมเราเลือกอันที่มันหัวเบี้ยวมา
ไม่มีดีสักอันเลยเจ้าค่ะ
จริงปะเนี่ย
เพราะเขาใช้มือปั้นค่ะ
ในหมดทั้งเมืองมีดีอยู่มีร้านเดียวเจ้าค่ะ
หัวเบี้ยวมากเอียงข้างสุดๆ
ทั้งกรุงศรีของเรา มีร้านหม้อดินแค่ร้านเดียว
ข้าว่ากลิ่นมันไม่ค่อยพึงประสงค์ข้าว่าจะฉีดชาร์มิ่งซะหน่อย
เจ้าฉีดอะไรหรือ
โอ้ยรถหักหมดแล้วเจ้าค่ะ
น้ำปรุง
น้ำปรุงชาร์มิ่ง หอม
หอมมาก
ไม่ฉุนด้วย
ชนะแม้กระทั่งกลิ่นถ่าน คุณแม่แจ๋วต้องมาเห็นลุคนี้ ให้แม่พักก่อนนะตอนนี้ครับเดี๋ยวเพิ่งมาเห็น โอ้ย ไม่ไหวแล้วนั่งอย่างนี้แล้ว
ตัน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 
ทุกคนที่เข้ามากดซื้อให้หน่อยนะครับ ใช่วันนี้ทรงผมนี้คือทรงผมของ ตัวเรียกว่าทรงผมอัครเดชนะครับ คืออารมณ์เหมือนกับ ทรงคุณชายในบ้านหลังใหญ่ คู่กับ แม่นางที่กำลังจะรับเข้าบ้านอันนี้เป็นทรงผมที่ กำลังจะหาคู่ครอง